การต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ ซีซั่น1 ep6A Spike vs Hop Pop ในฟาร์ม แอน สปิก และพอลลี่กำลังเด็ดวัชพืชกันอยู่ สปิกได้มีอาการเหนื่อย สปิกได้มองไปที่วัวหนอน แล้วสปิกก็คิดไอเดียอะไรขึ้นออก สปิกได้รีบวิ่งมาหาฮอปป๊อปแล้วบอกว่าเขามีไอเดียที่จะให้วัวหนอนกินวัชพืช แล้วฮอปป๊อปก็ได้บอกว่าให้ไปใส่ในถังคำแนะนำ สปิกก็กำลังเขียนคำแนะนำอยู่ แอนก็ได้ถามกับพอลลี่ว่า คิดว่าเขาอ่านคำแนะนำจริงไหม พอลลี่ก็บอกกับแอนไปว่านั่นสิ หนูเคยบอกให้สร้างสระว่ายน้ำ แต่เขาก็ไม่สร้าง สปิกได้บอกกับทุกคนไปว่า อย่านะ พวกเราควรเชื่อใจในตัวฮอปป๊อป แล้วได้เอาจดหมายเข้าไปในกล่อง แล้วกลายเป็นว่ามือสปิกติด
หลุมไฟเหรอ นี่มันคนละเรื่องกับสระว่ายน้ำเลยทำไมฮอป
สปิกได้ถามกับฮอปป๊อปว่าทำไม ฮอปป๊อปเลยบอกว่า แต่ละเรื่องมันเป็นเรื่องที่น่าหัวเราะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสระว่ายน้ำ มันจะล่อศัตรูพืชและอื่นๆน่าเบื่อน่าเบื่อ สปิกก็ได้บอกกับฮอปป๊อปว่า บางทีถ้าเขาเป็นเจ้าของฟาร์ม เขาจะรับฟังคำแนะนำของคนอื่น และไม่ใช่เผาอย่างนี้ฮอปป๊อปก็ได้บอกไปว่า แกเหรอ จะคอยดูแลฟาร์ม ดูแลจนย่อยยับ จากนั้นทั้งสองคนก็ได้ทะเลาะกันนิดหน่อย พอลลี่เห็นแล้ว พอลลี่ได้ถามกับทั้งสองไปว่าจะสู้กันจริงๆหรือเปล่า พอสปิกได้ยิน สปิกรีบวิ่งไปที่ระฆังแล้วได้ตีระฆัง สปิกได้ตีกระดิ่งท้าทายของตระกูลแพนเทอร์ สปิกได้ท้าฮอปป๊อปไปว่า ถ้าสปิกชนะ เขาจะได้สลับหน้าที่กับฮอปป๊อปและรับฟังคำสั่งของคนอื่นและทำให้ฟาร์มนี้ดีขึ้น ฮอปป๊อปก็ได้ยอมรับคำท้านี้ กฎของการต่อสู้ครั้งนี้ก็คือ ทั้งสองคนต้องผลักกันจนกว่าคนหนึ่งจะออกจากดอกบัว แอนได้ถามพอลลี่ด้วยความสงสัยไปว่า เคยชนะไหม สปิกก็ได้รีบ บอก ไปว่าเขาเคยชนะด้วยจิตใจ ก็แปลว่าไม่ ทั้งสองคนได้ผลักกันอย่างดุเดือด สปิก เกือบ ออกไปจากดอกบัว แต่ กลายว่าฮอปป๊อป ได้ ออกจากดอกบัวก่อน แล้วสปิกก็ได้เป็นคนที่ชนะ ทุกคนก็ได้ดีใจกันใหญ่ ที่สปิกได้เป็นหัวหน้าฟาร์ม แล้วจากนั้นฮอปป๊อปก็ได้บอกกับตัวเองไปว่าเวลาของเขาคงจบแล้ว แล้วก็ได้เดินเข้าไปใน ป่า สปิกก็ได้ถามกับทั้งสองว่าจะเอาอะไร พอลลี่ได้บอกว่าจะเอาสระว่ายน้ำ แอนได้บอกว่าจะเอาปาร์ตี้ ทั้งสามคนก็ได้ร่วมมือกันทำสระว่ายทำกำแพงบ้านพัง สอนวัวให้กินวัชพืช ตัวตลกแสนน่ากลัว สปิกชอบ แอนชอบ พอลลี่ น่าจะชอบ โอเค พอลลี่คงจะไม่ชอบตัวตลก ปาร์ตี้อีกเล็กน้อย และในที่สุด ปรับปรุงฟาร์มที่ดีขึ้น แอนก็ได้สงสัยไปว่าฮอปป๊อปอยู่ไหน สปิกก็บอกไปว่า น่าจะไปเลียแผล น่าจะเลียแผลเยอะเลยอ๋อโอเคฮอปป๊อปยังไม่ตายฮอปป๊อปได้ช่วยด้วงตัวหนึ่งฮอปป๊อป ก็ได้เดินต่อไปเรื่อยๆ แล้วเจ้าด้วงสีฟ้าตัวนั้นก็เดินตามฮอปป๊อปได้เห็นว่ามันเดินตามฮอปป๊อป เลยรู้ว่ามันภักดี ยิ่งกว่าครอบครัวของฮอปป๊อปฮอปป๊อปเลยได้ตั้งชื่อให้กับเจ้าด้วงสีฟ้าตัวนั้นว่าเจเรมี่ กลับมาที่ฟาร์ม ทุกคนกำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุก แอนได้เริ่มรู้สึกหิวและถามคนอื่นว่ามีใครหิวบ้างไหม ทุกคน ได้มาที่ห้องครัว แต่ก็ไม่เจออาหารอะไร สปิกเลยบอกว่าสงสัยวันนี้เป็นวันที่ฮอปป๊อปจะไปที่ร้านโชห่วย แอนก็ได้เริ่มมีอาการอันน่ากลัวที่เขาเรียกกันว่าโมโหหิว สปิกได้คิดอะไรออก และได้เอาผักสดๆในฟาร์มมาให้ทุกคน ก่อนที่ ทั้งสามคนจะกิน ก็ได้มี แมลงตะขาบอะไรสักอย่าง ได้โผล่ออกมาจากผักพวกนั้น ทั้งสามคนก็ได้พยายามขังมันไว้ แต่มันก็หลุดออกมาได้ สปิกก็บอกไปว่าลืมดูศัตรูพืช แอนก็ได้บอกว่าพวกเราคงไม่รู้ หลายเรื่องที่เกี่ยวกับการดูแลฟาร์ม สปิกก็ได้บอกไปว่า อีกหลายอย่างที่เราต้องเรียนรู้ แต่มันจะไม่ดีกว่าหรอ ที่จะอยู่ที่ที่มีคนฟังเรา แล้วจากนั้นมันก็ได้หลุดมา แล้ว เย่ ทุกคนได้พยายามจับมันทั้งคืน จากนั้น เช้าวันต่อมา สปิกได้นอนอยู่บนเตียงฮอปป๊อป แล้วแอนก็ได้รีบมาปลุกสปิก